ทำเอาเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยนะครับเมื่อนักแสดงสาวอาย กมลเนตรถือโอกาสเปิดตัวในวันแห่งความรักคบหากับหนุ่มว่านไฉ ซึ่งสาวอายเผยว่าช็อกตอนที่ว่านไฉขอเป็นแฟนส่วนตัวเนี่ยรู้จักกันมาประมาณ10 ปีแล้วไม่คิดมาก่อนว่าฝ่ายชายจะมาจีบเผยนะครับว่าตอนขอเป็นแฟนเนี่ยฝ่ายชายมีของขวัญชิ้นพิเศษให้เป็นกล้องพร้อมกับบอกแป้งโกะเนี่ยรู้คนแรกรับรู้เรื่องราวคู่ของตนมาตลอดไม่มีดราม่าครับ
สี่ เอาว่าจริงๆ หนูไม่ได้กะจะเปิดตัวอะไรเลยอะค่ะ แบบแต่ว่า location มันสวยมั้งรู้จักกับพี่ว่านมานานมากๆแบบ10 กว่าปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็มันมีจังหวะได้มาคุยกันตอนแบบว่า ธันวาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ ดันแบบเหมือนชอบอะไรสไตล์เดียวกันอะไรแบบนี้มากกว่าค่อนข้างช็อกมาก เพราะว่ามันเริ่มช็อกตั้งแต่ตอนที่รู้ว่า เอ๊ะเขาเข้ามาอีกแบบหนึ่งคือก่อนหน้าที่ได้เจอกันอ่ะมันแบบเพื่อนแบบ100% 100%เลย แล้วเราแบบเราเอางี้เรามีเรื่องที่อยากจะปรึกษาเขาในเรื่อง การทำงานหลังบ้านของออนไลน์เป็นยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วคือไม่ได้มีแบบเจตนาที่จะจีบกันเลยแบบไม่มีพี่ว่านเป็นคนน่ารักมากใช่ค่ะหนูว่าเขาเป็นคนเก่ง แล้วอย่างที่บอกว่าช่วงขวบปีที่เขาโตที่สุดแล้วอ่ะมันเขาผ่านอะไรมาเยอะมาก มีนิดหน่อยค่ะมีนิดหน่อย
เป็นอะไรเอ่ย
เป็นสไตล์ของพวกเราอยู่แล้วก็เป็นกล้องค่ะใช่อะไรอย่างเงี้ย
รายการหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะใช่เป็นกล้องในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยพี่แป้งโกะเป็นคนรู้คนแรกเลยค่ะ คืออย่างที่ย้อนกลับไปตอนที่หนูบอกว่าเฮ้ยหนูไม่คิดจะแบบไม่มีทางแน่นอนกับพี่ว่าน เพราะว่าเราก็ค่อนข้างสนิทกับพี่แป้ง แล้วเราก็รู้จักกับพี่ว่านมาเป็น10 ปี ดังนั้นมันไม่มีอะไรแบบที่เราจะต้องชอบพอผู้ชายคนนี้ได้แน่นอนไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอในเมื่อมันแบบเฮ้ยมันรู้สึกอ่ะมันดัน คลิกอ่ะอะไรอย่างเงี้ย อ้าวผู้หญิงคนเดียวที่หนูจะแคร์คือพี่แป้งโกะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ